ตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน การเจริญเติบโตที่สมวัยในเด็ก มีทั้งปัจจัยที่มาจากภายนอกและภายใน พันธุกรรมเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญ ที่เป็นการถ่ายทอดลักษณะจากพ่อและแม่ จากรุ่นสู่รุ่น แต่นอกจากนี้พฤติกรรมในการใช้ชีวิต ก็ยังมีบทบาทที่สำคัญที่จะส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก และการเจริญเติบโตของเด็กอีกเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงภาวะโภชนาการ การนอน และการออกกำลังกายค่ะ สำหรับภาวะโภชนาการที่เหมาะสม หมายถึงการได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ รวมถึงการบริโภคนมในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะสมในแต่ละช่วงวัยของเด็ก จากภาวะโภชนาการที่เหมาะสมนี้จะมีส่วนในการช่วยส่งเสริมและกระตุ้นการเจริญเติบโตที่ดีและสมวัยในเด็กค่ะ สำหรับการนอนนะคะ เด็กๆไม่ควรเข้านอนดึกค่ะ ควรเข้านอนก่อนเวลาสี่ทุ่ม และควรนอนหลับพักผ่อน อย่างน้อยนะคะ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อคืนค่ะ เพราะการนอนหลับที่มีคุณภาพจะส่งผลต่อการหลั่งฮอร์โมนโกรทฮอร์โมนค่ะ สำหรับการออกกำลังกายนะคะ มีส่วนช่วยในการกระตุ้นและเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็น มีผลต่อการพัฒนาอย่างสมวัยในเด็กค่ะ สำหรับการนวดทุยหนานะคะ จะเป็นการนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำหัตถการต่อไปค่ะ โดยจะมีการนวดนะคะ ไปยังจุดบนเส้นลมปราณตามแนวของเส้นลมปราณค่ะ เพื่อปรับสมดุลโดยรวมของร่างกายค่ะ โดยทั้งหัตถการการฝังเข็มและการนวดทุยหนานะคะ เราทำเพื่อการปรับสมดุลโดยรวมของร่างกาย เพื่อให้อวัยวะภายในและระบบต่างๆ ภายในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นและสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้นะคะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นและเสริมสร้างพัฒนาการที่ดีในเด็กค่ะ